สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป.3 นะคะ สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่ค่ะ เราจะขึ้นเรื่องเศษส่วนนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะเรามาดู หน้าแรกเลยของเรื่องเศษส่วนนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่1 6.1.1 การอ่านและการเขียนเศษส่วนนะคะคำสั่งก็คือให้เขียนถูกเครื่องหมายถูกทับรูปที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเด็กๆเรามาดูรูปที่1ค่ะ เขาแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันไหมเอ่ย รูปหนึ่งเนี่ยถ้าแบ่งส่วนมันจะต้องแบ่งให้เท่ากันเป็นไหมคะ เท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่ากัน ข้อ2เท่าไหมคะ เด็กสังเกตดีๆเท่าไหม รูป2ก็ไม่เท่ากันนะคะ รูป3ค่ะ รูป3เท่ากันแล้วก็ขีดทับแบบนี้เลย รูป4ไม่เท่า รูป5เท่า รูป6ไม่เท่า รูป7เท่า 8ไม่เท่า 9เท่า 10ไม่เท่า 11เท่า 12เท่า ในแต่ละรูปนะคะเด็กๆ ถ้ามันแบ่งเป็นกี่ส่วนเนี่ย แต่ละส่วนจะต้องเท่าๆกันนะคะ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปค่ะ เรามาดูรูปนี้ รูปนี้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ข้อที่1 รูปนี้แบ่งเป็นจุดๆส่วนเท่าๆกันเรามาดูว่าเขาแบ่งเป็นกี่ส่วน 1 2 3 4เขาจะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนก็คือ ส่วนเนี้ย ส่วนที่1เนี่ยก็คือ1เราจะเขียนแสดง จำนวนได้ เศษ1ส่วน4นะคะ เราจะอ่านว่าเศษ1ส่วน4ค่ะ ทำไมถึงเป็นเศษ1ส่วน4เราระบายตรงนี้ช่องหนึ่ง ก็เศษ1ทั้งหมดส่วนทั้งหมดก็คือมี4ช่อง ตรงนี้ก็เศษ1ส่วน4ก็ระบายช่องเดียวเหมือนกัน แต่ละช่องแต่ละจำนวนนะคะ เราก็เลยเขียนแสดงจำนวนได้แบบนี้นะคะเรามาดูตัวเศษเนี่ย ตัวเศษคือตัวที่อยู่ข้างบนก็คือ1ตัวส่วนก็คือส่วนทั้งหมดอ่ะเขาแบ่งเป็นกี่ส่วน แบ่งเป็น4ส่วน ตัวส่วนก็คือ4นะคะ เดี๋ยวดูง่ายๆ ตัวเศษอยู่ข้างบน ตัวส่วนอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะจะไปข้อ2ค่ะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ 8 ส่วนเท่าๆกัน เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือเศษ1ส่วน8อ่านว่า เศษ 1ส่วน 8แบบนี้นะคะ ตัวเศษก็คือ 1 ตัวส่วนก็คือ 8ต่อไปข้อ 3 ค่ะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ส่วนนะคะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนก็ได้เศษ1ส่วน11อ่านว่า เศษ 1ส่วน 11นะคะ เศษ1ส่วน11ตัวเศษคือ 1 ตัวส่วนคือ 11 แบบนี้นะคะต่อไปข้อ 4 ค่ะ แบ่งเป็นกี่ส่วนเอ่ย 1 2 3 4 5 แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนก็ได้เศษ1ส่วน 5 นะคะ อ่านว่า เศษ 1ส่วน 5ตัวเศษคือ 1 ตัวส่วนคือ 5 นะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆง่ายมากๆเลยนะคะต่อไปค่ะ หน้าต่อไป ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปกับเศษส่วนที่แสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีทีนี้มาดูง่ายๆนะคะ สังเกตรูปภาพฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วเราก็โยงเส้นจับคู่ฝั่งด้านขวามือเด็กๆมาดูข้อ 1 รูปดาวแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 แบ่งเป็น 5 ส่วน ส่วนต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะและข้างบนคือเศษ เศษคืออะไร เศษก็คือส่วนที่เราระบายสีนะคะข้อ 1 เขาระบายสีกี่ส่วนเอ่ยเขาระบายสีกี่ช่องคะ 2 ใช่ไหมคะ เราก็ได้เศษ2ส่วน5 แบบนี้นะคะฝั่งนี้อันไหนเอ่ย เศษ2ส่วน5 เศษ2ส่วน5ก็คืออันนี้เราก็โยงไปจับคู่นะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ เราทำแบบนี้ก็ได้ เขาระบายสีกี่ช่องเอ่ย 4 เศษ4จากทั้งหมดกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 จาก 6 ส่วนไหนเอ่ยเศษ4ส่วน6ก็โยงมาหน้านี้นะคะ ต่อไปข้อ3เราจะดูเศษก่อนหรือส่วนก่อนก็ได้นะคะเพื่อจะได้ไม่งงเนาะคุณครูขอเอาส่วนก่อนแล้วกัน จากทั้งหมดกี่ส่วน 1 2 3 4 จาก 4 ส่วนอยู่ข้างล่าง เขาระบายสีกี่ช่องคะ 2 ช่อง ก็ได้เศษ2ส่วน4 เศษ2ส่วน4ตรงนี้ค่ะ เศษ2ส่วน4นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ4จากทั้งหมดกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9จาก 9 ส่วนนะคะ เขาระบายสีกี่ช่องเอ่ย ระบายสี 5 ช่องนะคะ ก็ได้เศษ5ส่วน9นะคะเศษ5ส่วน9อยู่ตรงนี้ เราก็โยงไป ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ระบายทั้งหมด 4 ช่องมีทั้งหมด 4 ส่วน ระบายสีไป 1 2 3 ไป 3 เศษ3ส่วน4อยู่ตรงนี้นะคะดูง่ายๆ จำไว้ว่าตัวระบายสีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเศษมันจะอยู่ข้างบน แต่ถ้ารูปทั้งหมดเขาจะเรียกว่าส่วนจะอยู่ข้างล่างนะคะต่อไปเขาจะให้เราเขียนเศษส่วนแล้วนะทีนี้ ให้เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสี พร้อมทั้งระบุตัวเศษและตัวส่วนมาดูข้อ 1 ค่ะ รูปข้อ 1 เรามาเขียนเศษส่วนก่อน มีทั้งหมดกี่รูป เขาแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน 3 ส่วน และเขาระบายสีไปกี่รูปคะ ก็ 2เราก็จะได้ตัวเศษก็คืออยู่ข้างบน ตัวส่วนคือข้างล่าง ก็จะได้เศษ2ส่วน3แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะจากเขาแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน เขาระบายสีกี่ช่องคะ 4 ช่องก็ได้เศษ4ส่วน5เศษก็คือที่เขาระบายสี ส่วนก็คือที่เขาแบ่งเป็นเท่าๆกัน ส่วนเท่าๆกันนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ จากทั้งหมด 3 รูป เขาระบายไป แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน เขาระบายไป 3 ส่วน 3 นะคะ ก็จะได้เศษ 3 ส่วน 3 หรือ เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ 1 ถ้าเศษกับส่วน เท่ากันหรือเป็นรูปแบบนี้เราจะ เรียกอีกอย่างว่า 1 นะคะ เพราะว่าเขาระบายสีทั้งหมดเลยกลายเป็น 1 รูปนะคะ ตัวเศษก็คือ 3 ตัวส่วนก็คือ 3 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบ่งเป็น 9 ส่วนเท่าๆกันนะคะ เขาระบายสีไปทั้งหมด 8 ช่องก็จะได้เศษ 8 ส่วน 9 นะคะ แล้วข้อ 5 ค่ะเขาแบ่งเป็นกี่ช่องเท่าๆกันเอ่ย แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน เขาระบายสีไปกี่รูปคะ ไป 6 นะคะ ก็จะได้เศษ 6 ส่วน 10 นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเลยทำเหมือนเดิมง่ายๆนะคะ จากแบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป 1 ช่องก็จะได้เศษ 1 ส่วน 4 ข้อ 7 ค่ะ เขาแบ่งเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบ่งเป็น 9 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป 4 ส่วนก็จะได้เศษ 4 ส่วน 9 ต่อไปข้อ 8 ค่ะ เขาแบ่งเป็น 8 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป 4 ส่วน ก็จะได้เศษ 4 ส่วน 8 ข้อ 9 ค่ะ แบ่งเป็น 12 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป 7 ส่วนนะคะ ก็จะได้เศษ 7 ส่วน 12 ข้อ 10 ค่ะเขาแบ่งเป็นกี่ส่วน แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป 10 ช่อง หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1 ใช่ไหมคะ ก็ได้เศษ 10 ส่วน 10 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าต่อไป ต่อไปเขาให้เขียนคำอ่าน และระบายสีรูปแสดงเศษส่วนทีนี้เขาให้เราเขียนคำอ่านแล้วก็ระบายสีเอง มาดูข้อ 1 เศษส่วนเขากำหนดมาให้คำอ่านเราจะอ่านได้ว่าเศษ 1 ส่วน 6 ใช่ไหมคะทีนี้เศษ1ส่วน6ระบายสียังไง เศษ1แล้วก็ระบายสีไปแค่กี่ช่องเอ่ย ระบายสีไปแค่ ช่องเดียวจากทั้งหมด6ช่องใช่ไหมคะ เราจะอ่านว่าเศษ1ส่วน6แบบนี้ จำง่ายๆก็คือเนี่ยระบายสี แค่ข้างบนตามตัวเลขข้างบน ต่อไปข้อ2ค่ะ อ่านว่าเศษ2ส่วน 3เศษ2ส่วน3ระบายสียังไง ระบายสี2ช่องจากทั้งหมด3ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกระบาย2ช่อง ใช้สีระบายสวยๆ ต่อไปข้อ3ค่ะ อ่านว่าเศษ3ส่วน5ระบายไปกี่ช่องเอ่ย ไปเศษ3ไปก็ระบายไป3ช่อง ก็เศษ3ส่วน5นะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ อ่านว่าเศษ4ส่วน8เศษ4ส่วน8ระบายสีได้ยังไงคะ ระบายสีได้4ช่อง เด็กจะระบายสีก็ได้ให้มันได้4ช่องนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไป เศษ9ส่วน12เศษ9เราก็ระบายไป กี่รูปคะ ระบายไป9รูป1 2 3 4 5 6 7 8 9คุณครูจะเน้นไว้ก่อน ก็ระบายสีลงไปเลย9ช่องนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ใกล้หมดแล้วนะคะ เศษ2ส่วน3เศษ2ส่วน3ก็ระบายสี2ช่องจากทั้งหมด3ช่องนะคะ ก็1 2นะคะ ต่อไปข้อ7ค่ะ เศษ4ส่วน4เศษ4ส่วน4ระบายกี่ช่องเอ่ย ระบาย4ช่องจาก4ใช่ไหมคะ ก็ระบายเป็นยังไง ระบายหมดเลยนะคะ เศษ4ส่วน4หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าก็คือ1ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันกลายเป็น1รูปนะคะ ต่อไปค่ะ เศษ5ส่วน7เศษ5ส่วน7เราก็ระบายสี5ส่วนจาก7รูปใช่ไหมคะ1 2 3 4ระบายไป5ช่องนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเศษ3ส่วน9อ่านว่า เศษ3ส่วน9ระบายไป3ช่องค่ะ ระบายไป3ช่องนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ อ่านว่าเศษ2ส่วน10ก็ระบายไป กี่ช่องคะ ระบายไป2ช่องนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเรื่องเศษส่วนนะคะ ง่ายมากๆเลย ไม่ยากเลยนะคะ ยังไงคุณครูก็ฝากให้เด็กๆไปทบทวน ความรู้เรื่องเศษส่วนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ